สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาชมหิมะ ที่บ้านของเรานะจ๊ะ หลังจากที่ไม่มีหิมะตกมาเกือบ2 ปีจ้า วันนี้ ก็เลยตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะจ้ะ มองไปทางไหนก็ขาวไปหมด ทางพยากรณ์อากาศบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นห้ามออกจากบ้านจ้าวันนี้ โรงเรียนบางส่วนก็ปิดจ้า ส่วนมากจะปิดจ้าถ้าอากาศเป็นแบบนี้ และมีหิมะตกแบบนี้ จะพากันอยู่บ้านดีกว่าออกไป เรียนหนังสือจ้า ดีไม่ดี เกิดลื่น หกล้มแขนหักขาหักจ้า ก็เลยอยู่บ้าน ปลอดภัยที่สุดจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ที่สวนบ้านส้มสระนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะสระ ขาวไปหมดเลยจ้ะ คล้ายๆดอกฝ้ายจ้ะเพื่อนๆ ดอกฝ้ายเต็มเลย อันนี้สวนตรงนี้สวน คนข้างบ้านนะจ๊ะ ต้นไม้ติดกับหิมะ หิมะตกตรง ต้นไม้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ เด็กๆก็มีความสุขจ้ะ ไม่ต้องไปโรงเรียน ก็ออกไปเล่นหิมะ มองไปทางไหนก็ขาวไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ส้ม ตอนนี้ส้มยืนอยู่ตรงหน้าต่างนะจ๊ะ หน้าต่างข้างบนจ้ะ ส่วนทางนี้ก็หน้าบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวจะเดินลงไป ดูสภาพรถซะก่อนจ้ะเพื่อนๆ ดูสภาพรถซะก่อน คนก็เดินสัญจรไปมา อันนี้สนามหญ้าหน้าบ้านนะจ๊ะ เคยเขียวชอุ่ม นี่ต้นกุหลาบจ้ะ ตรงนี้ก็รั้ว โอ้ย แย่เลยจ้ะรถ ดูสิ โอ้ย หมุนติ้วๆเลยจ้ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกจากบ้านเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะจ๊ะ อยู่บ้านดีกว่าจ้า นี่เลยจ้ะสภาพหน้าบ้าน ต้นไม้ใหญ่นั้นสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ส่วนกุหลาบหินนั้น ก็คาดว่าจะรอดตายอยู่จ้ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งมีหิมะตกอยู่ ชมเขยไทยในอังกฤษ เคลียร์หิมะออกจากรถของเขานะจ๊ะ ไปถึงไหนไม่รู้ โอ้ รถติดจ้ะ โอ้ย เข้าไป เขาเคลียร์ได้แป๊บหนึ่ง เขาไปช่วยคนรถติด โอ้ย รถแวนนะจ๊ะ ติด แย่เลย นี่จ้ะ แย่เลยจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่ เขาก็เคลียร์ได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็หนาอยู่เหมือนกันจ้ะ ประมาณ 2 หรือ 3 นิ้วนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ มีทางเดิน
It's going to get worse before it gets better, though. It's going to freeze again tonight.
Still make it bad.
นี่แหละจ้ะหลังคารถ อากาศไม่ดีเลยจ้ะ ดูเหมือนว่าจะตกลงมาอีกจ้ะหิมะ พ่อบ้านคุยกับเพื่อนบ้าน วันนี้ที่นี่โรงเรียนปิดจ้ะ
How's the car going? I like that. That's nice. I like the blue one. The blue one. Yeah. I like the blue one. Parked up with cars both sides, all the way down. At the bottom, and then you go down to it, all parked up. No, everyone's stuck. The problem is they ain't got enough people cutting back on things, and that's what happens. The British can't do enough areas. By the time we've done that area, we've got to go back and do that area. You can tell it's melting because it's sticking to my feet. Feet, look. Yeah.
It's coming off of here real easy.
Yeah.
It's melted. Get the worst of it off now, and then by tomorrow when I want it,
That's it.
It shouldn't freeze up too much. Well,
Yeah, because it's melted underneath.
Yeah.
No, well, he's got the same idea. <laughs> It's easy, isn't it? <laughs> Look at him.
อันนี้ภาพอยู่บนหน้าต่างข้างบนนะจ๊ะ ส่วนบ้านโน้นก็เคลียร์ใหญ่เลยจ้ะ ดูหิมะ เกาะ รั้วจ้ะเกาะรั้ว เหมือนดอกฝ้ายเลยจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้รั้วหน้าบ้านของส้มนะจ๊ะของเราจ้ะ ก็ยังเห็น ต้นไม้เป็นรั้วสีเหลืองทอง ตัดกับหิมะจ้ะ หิมะสีขาว ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ้า ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า และขอเตือนถ้าใครที่อยู่อังกฤษถ้าอากาศเป็นแบบนี้ ก็อยู่บ้านดีที่สุดนะจ้า โชคดีโชคดีจ้า บ๊ายบายนะจ้า love love จ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า